ยังไงครับ
ซีเคถามคำถามที่หลายคนอยากจะถามแล้วบางคนก็ไม่กล้าถาม เป็นคำถามที่ดีมากเลย ถ้าย้อนไปดูวันที่ผมขายไทยไปแบบคือก่อนหน้านั้นผมเจอวิกฤต
อืม
ของธุรกิจแล้วกันนะ ผมไม่ลงลึกแล้วกัน ตอนนั้นเราโดนเรื่องภาษี
อืมครับ
ยอดขายเราตกแล้วก็หุ้นเราจาก เกือบ30 บาทเหลือ17 บาท มันตกทุกวันวันละบาท
ครับ
นะครับ พอดีตอนนั้นผมไม่มีประสบการณ์นะครับ ก็ใจร้อนแล้วมี เนี่ยแฟนผมเป็นไมเกรน คือเครียดเขาจะว่าหุ้นตอนนั้นผมถ้าจำไม่ผิดนะโอชีตอนนั้นน่าจะ180 ล้านหุ้น ถ้าตกบาทหนึ่งก็แปลว่าวันนี้ตก1 บาทแปลว่า มูลค่าหรือเงินของเราหายไป180 ล้าน
อืม
ถ้าพรุ่งนี้ตกอีกบาทหนึ่งก็อีก180 ล้านต้องเข้าใจแล้วว่าผมไม่มีประสบการณ์ตอนนั้นยังเด็กอยู่นะยังวัยรุ่น
อืมอืม
มีผู้ใหญ่คนหนึ่งบอกผมว่าคุณตันก็วันนี้ผมอาจจะบอกซีเคก็ได้ เรามาแรงไป เร็วไป ดังไป ทุกอย่างเหรียญมีสองด้านนะ ขายดีไปเนี่ย